ผมโกไข่ภาพเก่าเมืองเบตงนะครับ กว่าผมจะเป็นโกไข่ภาพเก่าเมืองเบตง ผมต้องใช้เวลา เป็น10 ปีนะครับเกี่ยวกับเก็บภาพเกี่ยวกับการเก็บภาพเก่าๆเหล่านี้โดยที่ผมไม่ได้ตั้งใจเลยว่า ผมจะมาถึงจุดนี้ มีความคิดอยู่ว่า ตอนที่เรียนหนังสืออยู่ที่กรุงเทพ ศิลปกรรม ผมได้ไปวาดรูปตามสถานที่ต่างๆแล้วผมจะได้ไปซอกแซกหลายๆที่ยกตัวอย่างเช่น อัมพวาเมื่อ30 ปีที่แล้วยังเป็นอัมพวานะครับแต่วันนี้อัมพวามันไม่ได้เป็นอัมพวาอย่างที่ผมคิดทำไมเหรอเพราะมันมีคอนโดอะไรไปแทรกมีไอ้เกสต์เฮาส์ไปแทรก วันที่ผม จุดเริ่มต้นของผมที่ผมเป็นโกไข่วันนี้ก็ได้เพราะว่า เมื่อ30 ปีที่แล้วผมได้ไปเขียนภาพ ที่อัมพวา แล้ววันนั้น อยากจะกินโอเลี้ยงขึ้นมาก็เลยเดินหาร้านขายกาแฟแล้วผมไปสะดุดตาอยู่ร้านนึงนะครับ ที่เขาขายกาแฟผมก็ยืนมองดู ผมเห็นเขาติดภาพ เก่าๆอ่ะอย่างนี้ติดภาพเก่าๆแบบนี้เต็มร้านเลยแล้วผมก็ถามว่าพี่ ติดภาพอะไรอ่ะเต็มร้านเหมือนกันหมดเลยเขาบอกว่า ผมติดรูปอัมพวา ผมก็เอะใจพี่ ทำไมต้องอัมพวาอย่างเดียวอ่ะอ๋อ ก็บ้านผมนี่ผมก็ติดอัมพวาอย่างเดียวแค่นี้ก็พอแล้ว เท่านั้นนะครับความคิดอันนั้นก็ปี๊ดเข้ามาในหัวผมเลยผมตั้งใจว่า ผมเรียนจบเมื่อไหร่ ผมต้องกลับไปทำที่บ้านผมบ้างเพราะบ้านผมมีอะไรดีๆเยอะ บ้านผมเบตงนะครับ มันไม่ต้องปรุงแต่งผมเกิดมาผมก็เห็นแล้วอ่ะเข้าใจไหมเกิดมาผมก็เห็นแล้ว บ้านผมอุ้ยเยอะแยะอาคารบ้านเรือนอย่างเช่นรูปนี้เห็นไหมเพียนไหมครับในนี่เก่าๆอาคาร100 ปีแต่ที่โดนไฟไหม้ไปหมดก็เหลือแต่ซากเหลือแต่หอนาฬิกา ก็มีความจำเป็นว่าต่อไปนี้ผมจะต้องเก็บรูป เบตงอย่างเดียวเลย ผมใช้เวลาเก็บรูป10 ปีนะครับกว่าจะเป็นโกไข่ โดยที่ผมไม่ได้รู้ตัวว่า มันจะมีความสำคัญ คนที่มองเห็นผมคนแรกนะครับผมจะบอกให้เลย คือปลัดอาลีครับปลัด ที่สร้างสกายวอล์กตอนนั้นเขายังไม่สกายวอล์กครับเขาก็ยังไม่เป็นทะเลหมอกเขายังเป็นปลัดธรรมดาอยู่เลยปลัดอาลี เห็นผมเป็นคนแรก เพราะแกมาร้านผมบ่อยมากสมัยก่อนมาคุยกับผมแล้วผมก็จะเขียนหนังสือ คล้ายๆแบบ เขียนหนังสือกับอะไรก็ได้ที่อยู่ใกล้ตัวผมอ่ะอย่างเช่นวันนี้ปลัดอาลีมา ผมก็เขียนว่าวันนี้ได้คุยกับปลัดอาลีเรื่องนั้นเรื่องนี้แล้วผมก็เสียบกระดาษที่เป็นเหล็กแหลมๆมาเสียบไปจนเต็มจนสูงถึงขนาดนี้แล้วปลัดอาลีก็มาถามผมอีกว่า โก มึงรู้ไหมมึงทำอะไรอยู่ บอกพี่ผมเขียนเบตงที่ผมรู้เท่านั้นเองผมบอกไม่ใช่นะเว้ยโก มึงกำลังเขียนประวัติศาสตร์ชาตินะ เท่านั้นแหละพี่ผมตกใจเลยพี่ผมไม่ถึงขนาดนั้น แล้วจึงเป็นที่มา ของการเขียนหนังสือเล่มนี้ครับ ประเด็นว่าโก เอกสารที่มึงเขียนทุกอย่างบนกระดาษ มึงรู้อยู่คนเดียวนะ ถ้ามึงตายไปเบตงตายไปกับมึงด้วยนะ ทำไมอ่ะถึงขนาดนั้นเลยเหรอพี่ แล้วบอกว่า มึงเขียนหนังสือสิวะผมบอกเขาทันที พี่เขียนหนังสืออ่านเองอะได้แต่เขียนให้เป็นเล่มคงเขียนไม่เป็นหรอก มาทุกครั้งแกก็บ่นผมทุกครั้งปลัดอาลี ก็มีอยู่วันหนึ่ง แกคล้ายๆว่าแกหอบเอกสารแบบสมมตินี่เป็นเอกสารที่แกถือมานะแกหอบเอกสารหนึ่งก็ทิ้งไว้ที่บนโต๊ะเลย บอกเฮ้ยมึงต้องเอาไปอ่านแล้วมึงเขียนหนังสือนะแล้วผมเอามาดู เป็นอะไรรู้ไหมครับการวิธีการเขียนหนังสืออย่างง่าย โอ้โหผมเครียดเลยเครียดมากๆเพราะว่าผมไม่เคยคิดจะเขียนหนังสือครับ แล้วมีตั้งอยู่นานพอสมควรแล้วก็ผมก็ พยายามเปิดเปิดเปิดโอ้ยแม่งมันมี อ้างอิงมีคำนำมีอะไรหลายอย่างผมว่าเฮ้ยกูจะเขียนได้เลย เฮ้ย ถ้ากูไม่เขียนเบตงตายไปกับกูด้วย มันทำให้ผมคิดเลยครับมีอยู่วันหนึ่ง พี่เชื่อไหม ผมยืน เดี๋ยวผมจะเอาภาพ ที่เป็นจุดประกายที่ให้ผมเขียนนะครับ บางคนหาว่าผมบ้าแต่ว่าผมบ้า บ้าที่จะทำให้เบตงมันดีขึ้น ครับ นี่ครับรูปถ่ายต้องถามว่าเฮ้ยมันเอาอะไรนี่มันเกี่ยวอะไรกับเบตงวะ พี่นี่คือคนจีนคนแรกเมืองเบตงที่เข้ามาเมืองเบตง 2443 ก่อนที่ผมจะเขียนหนังสือ ผมยืนต่อหน้าอาแปะคนนี้เลย มันเป็นความรู้สึกบอกว่าอาแปะ ผมอยากเขียนหนังสือค่ะ อาแปะช่วยผมด้วยนะครับ ผมอยากเขียนหนังสือ ที่เชื่อไม่เชื่อ คนอื่นอาจจะว่าผมบ้าแต่ว่าผมรู้ว่าผมไปทำอะไรอยู่ คืนวันนั้นนะอาแปะคนนี้มายืนให้ผมเห็น มายืนให้ผมเห็นนะ ที่ไม่มีใครรู้แต่ผมรู้ณวันนี้อาแปะคนนี้ก็ยังวนเวียนอยู่ ในบ้านผม นี่คือเป็นที่มาของการเขียนหนังสือ พอเขียนหนังสือเสร็จปั๊บ ผมเขียนได้ประมาณ20 หน้า A4 ผมเขียนตอนนั้นยังเขียนไม่เสร็จ ผมไม่เคยบอกปลัดอาลีเลยว่าผมเขียนแล้ว จนกระทั่ง ผมเขียนเสร็จ แกก็มากินกาแฟที่ร้านผม ก็บอกว่าปลัดเนี่ยผมเขียนเสร็จแล้วเนี่ยปึ๊บ ประมาณ20 หน้า A4 แล้วแกก็ เอากระดาษที่ผมเขียนมาเปิดดู แกพูดติดตลกโกกูเป็นปลัดกูยังเขียนไม่ได้กูยังเขียนไม่ได้20 กระดาษ A4 เลย ไอ้นั่นก็ใช่ หนังสือที่ผมเขียนได้ขนาดนี้20 A4 ก็คือเพราะว่า ผมเขียนทุกวัน จนสูงขนาดนี้ ไม่ได้เขียนวันเดียวเพียงแต่ว่าผม ไม่ได้เรียบเรียงเรื่องว่า อะไรมาก่อนมาหลังอย่างเช่นใครมาคุยกับผมอาแปะอาพอ อาม่ามาคุยกับผมผมก็จะจดไปตาม ที่ผมอยากจะทำอ่ะก็แค่นั้นเอง แล้วมีอยู่วันหนึ่งที่มันเป็นหนังสือนี่เสร็จปุ๊บ ผมจำได้ว่าเอ้ยผมเขียนหนังสือได้เสร็จ เกิดอยากจะพิมพ์แล้วทีนี้ กูหาใครดีวะ กูหาใครดีวะ ผมไปหา โกตุ้น ที่เป็นนายกปัจจุบันนี้ไปถามเขาดูได้เลย บอกตุ้น อยากจะพิมพ์หนังสืออ่ะตุ้น ตอนนั้นแกยังเป็นโกตุ้นธรรมดาที่เป็นเพื่อนกันบอกเฮ้ย แกก็พาผมไปพบ นายกคุณวุฒิมงคลประจักษ์นะฮะ ที่เสียไปแล้ว เชื่อไหมครับท่าน ผมเอาไปให้ คุณวุฒิดู แกไม่ได้อ่านเลยแกเปิดดู เฮ้ยมันเป็นเบตงนี่หว่า อยากพิมพ์หนังสือเอา มึงพาเอกสารนี้ไปเลยไปพิมพ์เลยไปบอกว่า ผมสั่ง เท่านั้นแหละครับ พิมพ์ครั้งแรก 1,000 เล่ม 1,000 เล่มนะครับ ผมแบ่งให้ คุณวุฒิไป500ผม500ไม่คิดนะครับว่า จะมีคนอ่าน คนที่อ่านระดับนักวิชาการระดับอาจารย์มหาวิทยาลัยณวันนี้ ก็ยังมีคนอ่านผมขายหนังสือเล่มนี้ทางเน็ตทุกวันนี้ผมก็ยังขายอยู่ จนกระทั่ง แต่หนังสือนี้หลุดไปที่กรมศิลปากร แล้วจึงเป็น ที่มาของ เอกสารที่รับรองลิขสิทธิ์ผมโดยอัตโนมัติที่โดยที่ผมไม่รู้ตั้งใจอะไรเลยไม่เคยคิดว่าผมจะได้สิ่งนี้มา นี่คือความภูมิใจครั้งแรกนะครับ และภูมิใจ ครั้งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตผมยังมีอีกเรื่องหนึ่ง ใครจะไปคิด ใครจะไปคิด คือว่า ผมไปอ่านประวัติศาสตร์เจอ อำเภอเบตง เมื่อก่อนที่เรายังไม่ได้เสียดินแดนอำเภอเบตงไม่ได้อยู่ที่นี่ อำเภอเบตงเราอยู่ที่ฝั่งโกะเนี่ยครับที่โกะ ที่หมู่บ้านตาเซะหมู่บ้านคนสยามคือคนไทยเดิมๆนะไม่ใช่คนไทยอพยพ เจอหลักฐาน2บรรทัด ผมก็เลย ตั้งใจมาหลายหลายครั้งว่าผมจะต้องไปให้ได้ ผมก็ชวน ไอ้ก๋วย ทัชพลที่ย้ายมาเป็นนายด่าน อำเภอเบตงครั้งแรก ผมก็ชวนบอกก๋วยมึงพากูไป ที่ตาเซะทีว่ากูจะไปหาอำเภอเบตงมันก็บอกว่าไอ้เหี้ยมึงบ้าเปล่าวะมึงไปหาอำเภอเบตงที่โก้ ผมขยันขยอเขาทุกครั้งจนเขามันยอมผมนะพาผมไปหาตำแหน่งที่หมู่บ้านตาเซะ พี่เชื่อไหมครับว่า วันนั้นผมไป ผมยังไม่รู้ว่าผมจะไปหาใครผมก็คิดมันเอ้ย กูไปหาผู้ใหญ่บ้านสิวะ ผู้ใหญ่บ้านแล้วถามว่า ต้องไปหาที่ร้านกาแฟสิวะมันเป็นแหล่งรวมชุมชน พี่ เหมือนกับเขารู้เลยว่าผมจะมา ผู้ใหญ่บ้านเขานั่งอยู่ที่บนโต๊ะที่เขาอยู่นายประกิต สุวรรณ บอก เขาพูดเป็นภาษาใต้นะ บอกผมพี่ถ้าเป็นภาคกลางคือพี่ผมจะมาหาผู้ใหญ่บ้านนะครับ แล้วเขาบอกว่า นายหัวนายบ้านเหรอเออนายหัวนายบ้านเออใช่ครับครับ พี่ใช่ไหม เขามายืนนั่งแต่เราผมไม่รู้จักเขาไงว่าเป็นใครเขาบอกนี่ตัวผมเองนี่แหละประกิตหัวหน้าหมู่บ้านแล้วมาเรื่องอะไรอ่ะ ผมจะมาหาอำเภอเบตงอะครับบอกโอ้เขาก็นั่งคิด เออมีผมเคยเห็นนี่ผมเคยเห็นนี่ ว่ามันอยู่ในสวนผมนี่ตอนเด็กๆพอกับ ปู่พาผมไปเลย พี่ใช่ไหม เขาพาผมไปหาตำแหน่งอำเภอเบตงอ่ะ มันอยู่ที่ ในสวนหมายถึงว่าในสวนตอนสมัยนี้คือในสวนแต่ว่าเมื่อ90 ปีที่แล้วอ่ะ มันเป็นถนนที่เราจะไปบาลิ่งไปปีนังมันต้อง ใช้เส้นนี้อ่ะ คือมันเป็นถนนสายเก่าแล้วณวันนี้มันเป็นถนนสายใหม่ก็ไปอีกสายหนึ่ง แล้วผมไปเจออำเภอเบตง แล้วผมไปเจอหลักฐานเลยครับ ว่า เบตงเปรัก ตำแหน่งนี้เขาเขียนไว้เลยปั๊บ พอผมลงโซเชียลพรึบ รุ่งเช้าอีกไม่กี่วัน เจ้าหน้าที่กรมศิลป์จากสงขลา มาคุยกับผมเลยครับ มาหาผมเลยมาที่นี่ที่เบตงนี่แหละ มาคุยกับผมตอนแรกผมก็รู้ว่าเขาเป็นใครแต่มากันประมาณหนึ่งรถตู้ผมจำได้แม่นยำ ก็มาคุยกันไปคุยกันมา ปุ๊บ ก็กลับไป โกทำเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆแล้วนะโกทำประวัติศาสตร์ชาติแล้วนะครับ ประวัติศาสตร์ชาติเสร็จปุ๊บ ทีนี้ ส่งเจ้าหน้าที่หอจดหมายเหตุมา ส่งหอจดหมายเหตุมาหาผม มาคุยกับผม พี่ เขาเปิดประตูเปิดร้าน เราเห็นผมมีรูปเป็นร้อยรูปพี่คนดังว้าวเลยเขาบอกโกอะไรเนี่ยนี่มันอะไรเยอะแยะอย่างนี้ล่ะ ผมก็บอกว่าพี่รูปเบตงครับ แล้วแกหามาจากไหนบอกพี่ผมไม่ได้ถ่ายเองสักรูปผมใช้เวลา ค้นหารูปใช้เวลาเป็น10 ปี แล้วเขาก็คุยว่าโก เรามีเรื่องจะคุยกันอีกเยอะเลยนะ ผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรเขากลับไป แต่เขามองผมอยู่ตลอดเวลาโดยที่ผมไม่รู้ตัว แล้วเขาก็มาอีก ก็มานั่งคุยกับผมอีกทีเอากล้องอะไรมาด้วยทุกอย่างมาสแกนมาเอาภาพแล้วส่งเรื่องราว ขึ้นไปที่กรมศิลปากร แล้วพี่ต้อยก็กลับมาหาผมอีกเจ้าที่หอจดหมายเหตุแห่งชาติที่ยะลาชื่อพี่ต้อย นะครับเขาชื่อพี่ต้อย บอกโก ข้างบนเขารู้นะว่าโกทำอะไรอยู่ ทำอะไรอ่ะพี่ ก็พี่โกทำเรื่องที่เขาไม่ทำไง โกทำเรื่องที่เขาไม่รู้ยังไงแบบว่า เขารู้เบตงเอายกตัวอย่างง่ายๆเขารู้เบตงเท่าแค่เนี้ยแค่กำมือ แต่ผมรู้เบตง มันแพร่ออกมา ทุกจุดทุกมุมผมรู้เรื่องเบตงหมด แล้วเอาไปแมท กับที่เขารู้ที่กรุงเทพกับแมทเรื่องเบตงที่ผมรู้ที่เบตง มันเป็นเรื่องเดียวกันเลย ครับ ก่อนเขาก็จะกลับ เขาบอกว่าโก ถ้าโกได้รับรางวัลจากพระเทพอ่ะ โกคิดยังไง พี่แค่คิดผมยังไม่กล้าเลยพี่ มันไกลเกินกว่าที่ผมจะคิด ไกลมากๆแล้วผมยังไม่รู้เลยว่า ผมก็ทำเป็นแบบสนุกสนุกไม่ได้ซีเรียสอะไรบอกครับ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 พี่ กรมศิลป์มองผมอยู่3 ปีโดยที่ผมไม่รู้ เขารู้ผมบอกว่าผมทำอะไรอยู่ผมมีครอบครัวผมมีอะไรทุกอย่างและที่สำคัญผมไม่มีสีเทาแล้วเรื่องทุกเรื่องผมไม่ได้ไปก๊อปปี้ใครมาผมคิดผมทำขึ้นมาเอง ผมทำขึ้นมาเอง พี่ จนเจ้าหน้าที่กรมศิลป์มาถามผมเยอะโกเอาเรื่องนี้มาจากไหนทำยังไงอะไรอย่างนู้นอย่างนี้ผมตอบเขาคำเดียวเลยครับตอบไปเลยพี่ ผมเกิดมาเพื่อทำสิ่งนี้มึงก็บอกโอ้โหโก คำพูดโกคำที่มันชัดเจนเลย ที่ชัดเจนไงครับ บันทึกเบตงที่ผมเขียนนะครับ เล่มนี้ จากในกระดาษที่ผมเขียน10 ปีฮะอยู่ในนี่นะครับนี่คือ แต่ผมไม่ได้พูดเรื่องอะไรนะ ผมจับเบตงมาเลยมาพูดอย่างเดียวเลยอย่างอื่นไม่ต้องไปสนจะลงยะลาไม่ผมจะพูดบ้านผมอย่างเดียว ผม เขียนตั้งแต่ 2460 ผมไม่อยากเอาไกลว่าเอาเบตงมาจากสุโขทัยมาเป็นราชธานีแล้วย้ายเมืองย้ายนู่นนี่มันไกลเกิน เพราะคนที่จะเล่าเรื่องให้ผมเบตงมันยังมีอีก คนอายุ 80-90 ยังมี ไม่ใช่ว่าคนแก่จะเล่าได้ทุกคนคนแก่บางคนไม่รู้เรื่องก็มีแต่เอาแก่ที่มีความรู้เข้ามาคุยกับผม เขาก็เล่าให้ผมฟังผมก็จดทุกวันทุกวันจดไปจดไปจนกระทั่งผมก็พิมพ์ เป็นเอกสารเล่มนี้ หนังสือเล่มนี้ปัจจุบันนี้อยู่ในหอจดหมายเหตุแห่งชาติ เล่มนี้ แล้วก็กลายมาเป็นหนังสือเล่มนี้ที่ผมเขียนที่ได้ลิขสิทธิ์ และจนกระทั่ง ความภาคภูมิใจผมที่ผมไม่เคยคิดมาก่อนว่า ผมจะได้รางวัลสูงสุดในชีวิต คือ ผู้อนุรักษ์ ภาพเก่าดีเด่นแห่งชาติปี 2558 นี่ครับคือภาพที่ผมได้รับรางวัล จากสมเด็จพระเทพ รางวัล ผู้อนุรักษ์ภาพเก่าดีเด่น แห่งชาติปี 2558 ผมไปรับ รางวัล จากพระหัตถ์ของท่านเลยฮะเป็นตัวทอธงที่เป็นทองคำ ที่ พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ ที่ วังแดงเป็นอาคารไม้สีแดง ครับนี่คือนี่นะครับที่ผมได้รับรางวัลใครจะไปคิดผมก็ไม่เคยคิดพี่เชื่อไหมครับ ผมไปรับเรื่องนี้ จังหวัด อำเภอ ไม่รู้เรื่องผมเลย ไม่รู้เลย คนที่ส่งคือหอจดหมายเหตุแห่งชาติจากกรุงเทพส่งชื่อผมขึ้นสำนัก แล้วก็ตอบกลับมาหนังสือทุกฉบับ ยิงตรงมาถึงผมอย่างเดียวเลยครั้งสุดท้าย เป็นหนังสือ อยู่ในใส่ซองสีน้ำตาลแล้วก็มีตาคุดมีปั๊มและด่วนที่สุด เขียนไว้ว่า ด่วนที่สุด นายขออะไรวะ ขอนายชาญนกแก้ว เข้าเฝ้าฝ่าละอองธุลีพระบาท เข้ารับ พระราชทานรางวัล ที่กรุงเทพ2458นี่ครับ ภาพอยู่ไปรับรางวัลคือภาพนี้ ครับ แล้วผมรับเสร็จเขาบอกว่า วิโกมีบุญมีบุญมีบุญ มีบุญ ผมก็ยังไม่เข้าใจว่ามีบุญอะไรเขาบอกว่าคนที่อยากจะได้แบบผมวันนี้มันเยอะมาก แต่เขาทำไม่ได้ แต่คนที่ไม่ ผมก็มานั่งคิดแล้วกรมศิลป์บอกพี่แล้วทำไมผมถึงได้ล่ะ โกทำเองโกค้นคว้าเองทุกอย่างโกทำเองหมดโกไม่ได้ก๊อปปี้ใครมา แล้วเขาเอาไปพิสูจน์แล้วว่า เรื่องราวที่โกเล่าเรื่องราวที่โกเขียนหนังสือพศที่โกลง มันเป็นเรื่องจริงทั้งหมดนี่คือเป็นที่มาของโกไข่ณวันนี้ ผมมีหนังสือเอกสาร อีกเยอะ ใครสนใจมาเลยครับร้านผมอำเภอเบตงเปิดทุกวันยินดีต้อนรับทุกท่านครับขอบคุณครับ